ผู้เอกของรายการศึกเพชรยินดีบวกสิงห์มาวินเงินล้านครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับกรรมการบริษัทพักดีคำกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเป็นการพบกันร,ระหว่างซปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตนักชกจากประคนชัยบุรีรัมนะครับเจอกับพันพยักษ์จิตเมืองนนท์นักชกจากสมุทรปราการนะครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่นนทบุรีครับท้ายมวยจิตเมืองนนท์ครับมวยคู่นี้ชกกันมาแล้ว3มครั้งนะครับมีชนะเสมอแล้วก็แพ้มาอยา่างละครั้งครับ สุดใจปุ่มประโคนนะครับถอดมองคลให้กับซปเปอร์เล็กมอลตระตนบัณฑิตหลังล่าสุดที่เจอกันมานี่เป็นทางด้านของซปเปอร์เล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะพันพยักมาครับวันนี้มาที่กัดเท่ากันนะครับ130อปอนด์ครับยก3ปล่อยตัวมานี่พันพยักขยับต่อ5-2ครับนี่แหละครับยอดมวย3พศครับ คนแรกในประวัติศาสตร์วงการมวยครับและก็ทางด้านของเจ้าซปเปเล็กก็ฟอร์มร้อนแรงขึ้นมาเกินห้ามใจจริงๆครับรูปล่างสูงยาวดีทั้งคู่ครับอ้ยแข้งซ้ายในครับดูครับไม่ได้ตีง่ายๆครับไล่แขนอ่าแข้งขวาครับซปเปเล็กแต่ซปเปเล็กก็เป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายนะครับ ได้ทุกอย่างครับไฟล่าสุดของซุปเปอร์เลก็เอาชนะแสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิ้มมานะครับก่อนหน้านั้นชนะพันธพยักจิตเมืองนนท์ครับส่วนพันธพยักก็แพ้ซุปเปอร์เล็ตแพ้น็อคยกหนึ่งเพชรอูทองแล้วก็มาล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรอูทองเอาฝันเมืองเป็นนักมวยที่พอแพ้แล้วขึ้นชกล้างตา ส่วนใหญ่จะได้รับการช่วม,มือครับคือแก้แข้งภทยจะทำได้หมดนะครับกรรมการบรศสักแยกออกมาสับต่อครับซุร์เล็กขยับเดินครับเจอแข้งซ้ายของพันพยักขวาของซุร์เล็กครับขยับถีบซ้ายครับดูครับรูปร่างช่วงโชกการออกอาวุธปฏิพานไหวพริบนี่คือยอดมวยเงินแสนนะครับ ไฟนี้นี่พันพยั 105, ครับแสนห้าครับก็ค่าตัวนี่อยู่ใกล้ๆก,กันแล้วนะครับตอนนี้ซุปเปอร์เล็กฟอร์มดีขึ้นมาค่าตัวก็ต้องขยับแล้วครับแข้งขวาอาเด้งตีเข่าขวาครับซุปเปอร์เล็กพยัคเนี่ยครับโกดแขนไม่ให้ขึ้นคอครับตีเข่าขวามาครับแล้วก็รวบครับรวบจะยกไม่ลงครับไม่ลง เอาละครับจัดได้ที่เขาขวาเอาจนได้ครับเอาจนได้และก็นี่ครับยอดเยี่ยมครับกรรมการวรสักพอดีคราช้อนรับสีสาเดทันนะครับอยู่เลี่ยมดีนะครับดูลักษณะการยืนครับกรรมการมากประสบการณ์ครับแข่งขวาไม่โดนครับแข่งซ้ายนี่ก็ก้มหลบได้ครับไม่งั้นคอนหลุดโยกเข้าไปครับซปเปอร์เล็กเจอซ้ายของพันพยักษ์ ซ้ายครับพันพยักโอ้เตะได้มันมากครับแข้งขวาของซปเปอร์เล็กหมดยกครับหมดยกก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับหมดยก3ขึ้นยก4นี้พันพยักต่อ121นนะครับโอ้โหมแม่ในสายตาซีนมวยครับมองอะไรขนาดนั้นครับมองทะลุขนาดนั้นเลยแหละครับ พันพยักต่อ121นะครับมวยพึ่งผ่านไป3ยกมีอัดฉีดทางด้านของซุปเปอร์เล็ก500,000บาทนะครับโรบเอวและะ้วก็ตีดูครับเดินครับแข้งขวาหมัดซ้ายของพันพยักษ ตีเข่าขวามาครับซุปเปอร์เล็กในนี่แม่ไฟที่แล้วนี่ตีได้นะครับแล้วก็ชนะมาได้ก็เพราะเข่าเนี่ยครับไฟนี้ยังตีไม่ได้เลยนะครับกรรมาการเตือนเล็กๆนะครับเป็นด้านของพันพยักแข้งขวาตีเข่าขวาครับซุปเปอร์เล็กตีเข่าขวาครับพันพยักผลักออกแข้งซ้ายสลับแทงซ้ายครับซุปเปอร์เล็กตีโตะเจอเข่าซ้ายของพันพยัก ลอกมาตีเข่าขวาครับหลอกได้แต่ว่าโดนรวบครับโดนรวบแล้วอุ้มทิ้งครับอืมยังตีได้ไม่ถนัดทนีเลยนะครับยังเดินต่อครับซุปเปอร์เล็กขวาไปซ้ายคืนเสียบซ้ายอานะครับเจอขวาตีซ้ายครับแล้วก็เกี่ยวไว้ครับเกี่ยวขาซุปเปอร์เล็กไว้แม่ทำอะไรไม่ถนัดครับตีเข่าขวามาครับซุปเปอร์เล็กเอาเสียบขวาครับเสียบขวาครับเอาละครับเริ่มมาครับเร่งเรขึ้นมาครับแข้งขวา เจอซ้ายของพันธพยักตีขวามาเสี 4, ยบขวาไปครับกดแข้งกระทุ้งขวาครับอืมแต่ก็ไม่ต่อเนื่องอครับซปเปเล็กครับโอ้โหพันธพยักวันนี้ไล่แขนไล่ขาไว้ดีมากซปเปเล็กเดินลุยต่อครับเจอแข้งซ้ายของพันธุพยักสายไปเสียบขวามาครับเจอเข่าขวาดูครับมีเหลียมมาช่วยโอ้โห จังหวะน,นี้พร้อมเหมาะพอจอดทุกอย่างครับอม,มั่นใจแล้วครับแบบนี้ห้าแสนก็อยากได้แล้วครับซุปร์เล็กเงินดัดฉีดสูงนะครับห้าแสนบาทนี่ไม่น้อยนะครับครึ่งล้านนะครับทีบขวาไว้พัทยาสุปร์เล็กตีข่าวขวาครับตีข่าวซ้ายตีข่าซ้ายครับยกขวาบางัง ตีขวาครับเสียงเชียร์ก็ยังมีอยู่ครับเสียงเชียร์ยังมีอยู่เดินครับเสียขวาไปตีซ้ายออกซ้ายแล้วก็พยายามจะเกี่ยวขาไปครับ่หมดยกที่4ครับโอ้ทำอะไรได้ไม่ถนัดพนีเลยนะครับทันมายักประมาณ25.1หนึ่งครับ เป็นต่อนะครับในยกสุดท้ายแล้วก็มีอัดฉีดซุปเปอร์เล็กก้อนใหญ่ห้าแสนบาทนะครับไม่รวมทองครับจวงหมัดไปก่อนแล้วก็ไปปล้ำรัดตีเข่าครับแมพอไปตีเข่านี่มันมันจะตามลำบากสิครับต้องมีสอกมีหมัดแล้วครับแข้งซ้ายอืมครับฮุกซ้ายอย่างลักษณะแบบนี้ ฟันศอกขวาฟันศอกซ้ายครับอาต้องมาอย่างนี้ครับยอดเก็บได้2องล้านเศษนะครับ2องล้านห4 4่0แบาทครับแข้งซ้ายครับพันยักษ์เอาละครับขวาแล้วตีเข่าตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับเอาละครับนี่เฮเลยครับอืมครับโอ้โหขยมใหญ่เลยครับ ได้เฮครับถือว่าได้เฮครับโอ้จากนั้นก็ท้อๆไปเองครับหดยกสุดท้ายครับก็ไว้ใกล้เทียงกันนะครับถือว่าเป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลครับ ซูเปอร์เลกก็ไปยกมือขอบคุณนะครับขอโทษกองเชียร์ของพันพยักแล้วก็กรรมการวร,ริษัทพักดีคำครับรวบรวมคะแนนจูงมือไปที่พันพยักจิตบางนน์นะครับขาดลอยเลยนะครับไฟนี้สี่เก้าต่อส7 3ิเ็สามเสียงจากนารงรวมกิจจิรวัต์อินเดียมแล้วก็ภัยทุนกลบกลางครับเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ซปเปอร์เลกแต่ว่าเหลี่ยมเชิงเนี่ยสู้ทนานด้นของพันพยักไม่ได้ โอ้โหไฟต่อใจเจอใครดีครับผลการ